คุณคงรู้จักเรือพิฆาต แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึง 10 อันดับเรือพิฆาตที่ดีที่สุด วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับเรือพิฆาตที่ดีที่สุดกันครับ เรือพิฆาตเป็นเรือรบที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพเรือทั่วโลก ถูกออกแบบมาให้เพื่อมีความคล่องตัวสูง อาวุธครบครัน และสามารถปฏิบัติการได้ทั้งการรบบนผิวน้ำ การต่อต้านอากาศยานทางอากาศ รวมถึงการต่อต้านเรือดำน้ำ และต่อไปนี้ไปพบกับ 10 อันดับเรือพิฆาตที่ดีที่สุดกันครับ อันดับที่ 10 โกกาตาคลาส โกกาตาคลาสหรือ Project 15A เป็นเรือพิฆาตที่ทรงพลังของกองทัพเรืออินเดีย หรืออินเดียนาวีในปัจจุบัน ถูกออกแบบมาให้มีขนาดและความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ การรบบนผิวน้ำ และการต่อต้านเรือดำน้ำ โดยได้รับการพัฒนาจากเดลไฮและมีเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของศัตรู โกกาตาคลาสผลิตโดย Mazagon Dock Shipbuilding Limited เข้าประจำการในปี 2014 ระวางขับน้ำ 7,500 ตัน ระวางขับน้ำคือหน่วยน้ำหนักของน้ำที่ถูกปริมาตรของเรือในส่วนที่จมลงไปแทนที่ น้ำมีส่วนเป็นเมตริกตัน ส่วนมากใช้บอกขนาดของเรือรบ ความยาว 136 เมตร ความกว้าง 17 เมตร ความเร็วสูงสุด 30 นอต พิสัยปฏิบัติการ 8,000 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ 325 นาย มีเทคโนโลยีล่องหน Stealth Feature ที่ช่วยลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ มีขีปนาวุธ บรามอส ขีปนาวุธร่อนโจมตีที่เร็วที่สุดในโลก พิสัย 290 กิโลเมตร มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ บารัก 8 ที่พัฒนาโดยอิสราเอลและอินเดีย มีพิสัยการยิงไกลถึง 90 กิโลเมตร มีปืนใหญ่ OTO ขนาด 76 มิลลิเมตร มาพร้อมระบบเรดาร์ ELM 2248 MF Star ควบคุมและป้องกันภัยทางอากาศ และเรดาร์ 3 มิติ RAW L02 รวมถึงโซน่าสำหรับตรวจจับเรือดำน้ำ อันดับที่ 9 Atago Class Atago Class เป็นเรือพิฆาตระบบอีจิสของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น ถูกพัฒนามาจากเรือพิฆาตคองโก ได้รับการปรับปรุงให้มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ และป้องกันขีปนาวุธ เป็นอีกหนึ่งเรือพิฆาตที่ทรงพลังที่สุดในเอเชีย Atago Class ถูกผลิตโดย Mitsubishi Heavy Industry เข้าประจำการในปี 2007 ระวางน้ำขับที่ 10,000 ตัน ความยาว 165 เมตร ความกว้าง 21 เมตร ความเร็วสูงสุด 30 นอต พิสัยปฏิบัติการ 4,500 ไมล์ทะเล รองรับลูกเรือได้ประมาณ 300 นาย Atago Class ติดตั้งระบบ Aegis Baseline 7 เพื่อป้องกันภัยทางอากาศและป้องกันขีปนาวุธ มีระบบ BMD Ballistic Missile Defense รองรับ SM Block 3 รองรับ SM Block 2 ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Type 90 มาพร้อมปืนใหญ่ MK45 MOD4 ขนาด 127 มิลลิเมตร มีระบบเรดาร์ 3 มิติ ระบบควบคุมการรบ อันดับที่ 8 มายาคาส มายาคาสหรือ DDG 179 180 เป็นเรือพิฆาตระบบเอจิสรุ่นใหม่ล่าสุดของกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น ซึ่งพัฒนามาจากเรือพิฆาตอาทาโก จุดเด่นของเรือนี้คือระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นสูง โดยเป็นหนึ่งในเรือพิฆาตที่มีศักยภาพสูงสุดในเอเชีย มายาคาสถูกผลิตโดย Mitsubishi Heavy Industries เข้าประจำการในปี 2020 และวางน้ำหนัก 12,250 ตัน ความยาว 170 เมตร ความกว้าง 21 เมตร ความเร็วสูงสุด 30 นอต วิสัยปฏิบัติการ 4,500 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 300 นาย มายาคาสติดตั้งระบบ Aegis Baseline J7 สำหรับป้องกันขีปนาวุธ มีระบบ Cooper Active Engagement Capability ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือและเครื่องบินรบเพื่อป้องกันภัยทางอากาศร่วมกันได้ ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด ลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงและเพิ่มความเงียบ ติดตั้งอาวุธต่อต้านเรือรบเช่น MK41 VLS ที่รองรับขีปนาวุธได้หลากหลายประเภท SM-3 Block 2A SMMR Block 3 ขีปนาวุธป้องกันทางอากาศ Evo Sea Sparrow Missile มีปืนใหญ่ MK45 MOD 4 ขนาด 127 มิลลิเมตร มีระบบเรดาร์ ANSPY 1D เรดาร์ตรวจจับ 3 มิติที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าหมายพร้อมกัน และระบบโซนาร์ อันดับที่ 7 Type 45 Type 45 หรือ Daring Class เป็นเรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศ Air Defense Destroyer ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร Royal Navy ถูกออกแบบมาเพื่อให้ปกป้องกองเรือจากภัยคุกคามทางอากาศ เช่น เครื่องบิน และขีปนาวุธนำวิถี Type 45 Daring Class ถูกผลิตโดย BAE Systems เข้าประจำการครั้งแรกในปี 2009 ระวางน้ำหนัก 8,500 ตัน ความยาว 152 เมตร ความกว้าง 21 เมตร ความเร็วสูงสุด 30 นอต วิสัยปฏิบัติการ 7,000 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือ 190-235 นาย มีระบบเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับโลก ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธและเครื่องบินของศัตรูได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร มีท่อยิงแนวตั้งจำนวน 48 ท่อ ยิงขีปนาวุธป้องกันทางอากาศ มีเทคโนโลยี Stealth Design ลดการสะท้อนของเรดาร์ วิสัยปฏิบัติการไกลเพื่อสนับสนุนกองเรือบรรทุกเครื่องบินเช่น HMS Queen Elizabeth อันดับที่ 6 Admiral Gorshkov Class เรือ Admiral Gorshkov Class หรือ Project 22350 เป็นเรืออเนกประสงค์รุ่นใหม่ของกองทัพเรือรัสเซีย ถูกออกแบบมาให้แทนที่เรือพิฆาตโซเวอร์เมนีและเรือฟริเกตทริสวาร์คลาส โดยเป็นหนึ่งในเรือที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียในปัจจุบัน มีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการรบบนผิวน้ำ ป้องกันภัยทางอากาศ และการปราบปรามเรือดำน้ำ Admiral Gorshkov Class ผลิตโดย Severnaya Verf Shipyard เข้าประจำการในปี 2018 ระวางน้ำขับ 5,400 ตัน ความยาว 135 เมตร ความกว้าง 16 เมตร ความเร็วสูงสุด 29.5 นอต พิสัยปฏิบัติการ 4,500 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ 170-210 นาย มีเทคโนโลยีล่องหน Stealth Design ลดการสะท้อนของเรดาร์ Admiral Gorshkov Class ติดตั้งท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้ง 16 ท่อ รองรับขีปนาวุธได้หลากหลายชนิด Caliber และ Zircon โจมตีเรือรบและเป้าหมายภาคพื้นดินได้ในระยะไกล มีระบบเรดาร์รุ่นใหม่ พร้อมปืนใหญ่ A192M 130 มิลลิเมตร ใช้โจมตีเป้าหมายบนผิวน้ำและภาคพื้นดิน มีระบบยิงจรวดต่อต้านเรือดำน้ำ และมีเฮลิคอปเตอร์ตรวจการ อันดับที่ 5 อูดารอยคลาส เรือพิฆาตอูดารอยคลาส หรือ Project 1155 Fregat Class Destroyer เป็นเรือพิฆาตต่อต้านเรือดำน้ำของกองทัพเรือโซเวียตหรือรัสเซีย ที่ถูกพัฒนาในช่วงสงครามเย็น โดยถูกออกแบบมาให้เน้นภารกิจในการล่าเรือดำน้ำของนาโตและปราบเรือดำน้ำเป็นหลัก อูดารอยคลาสถูกผลิตโดย Severnaya Verf Shipyard เข้าประจำการครั้งแรกในปี 1980 ระวางน้ำขับ 7,500-8,500 ตัน ความยาว 163 เมตร ความกว้าง 19 เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 35 นอต พิสัยปฏิบัติการ 1,500 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ 300-350 นาย ถูกออกแบบมาเพื่อให้ปราบเรือดำน้ำโดยเฉพาะ ด้วยระบบโซน่าและตอร์ปิโดที่ทรงพลัง มีความเร็วสูง และระยะปฏิบัติการได้ไกล สามารถลาดตระเวนในมหาสมุทรได้เป็นเวลานาน และมีเฮลิคอปเตอร์สำหรับค้นหาและทำลายเรือดำน้ำของศัตรู อูดารอยคลาสติดตั้ง RPK-3 Metal หรือ RPK-2 Viuga ขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ ติดตั้ง RBU 60000 ASW จรวดต่อต้านตอร์ปิโด และปืนใหญ่ป้องกันอากาศยาน AK-100 ขนาด 100 มิลลิเมตร ใช้ยิงเป้าหมายบนผิวน้ำและทางอากาศ มีปืน AK-630 CIWS Close In Response System ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ พร้อมเฮลิคอปเตอร์ Ka-27 หรือ Kilek สำหรับค้นหาและทำลายเรือดำน้ำ อูตารอยคาร์ดมีภารกิจหลักในการล่าเรือดำน้ำของศัตรู ป้องกันกองทัพเรือรบหลักของรัสเซีย ป้องกันภัยทางอากาศ และโจมตีเรือรบผิวน้ำ อันดับที่ 4 Type 52D เรือพิฆาต Type 52D หรือลู่หยาง Three Class เป็นเรือพิฆาตของกองทัพเรือจีน ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถเทียบเท่า Arleigh Burke Class ของสหรัฐ โดยเป็นการพัฒนามาจากรุ่น Type 52C ด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในด้านป้องกันภัยทางอากาศ ต่อต้านเรือดำน้ำ และสนับสนุนภารกิจทางทะเล Type 52D ผลิตโดยเจียหนานชิปยาร์ดและต้าเหลียงชิปบิลดิ้ง ระวางน้ำขับ 7,500 ตัน ความยาว 157 เมตร ความกว้าง 17 เมตร ความเร็วสูงสุด 30 นอต พิสัยปฏิบัติการ 4,500 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ 280 นาย มีเทคโนโลยีล่องหน Stealth Design ลดการสะท้อนของเรดาร์ได้มากขึ้นกว่ารุ่นก่อน ใช้เรดาร์ AESA Active Electronic Query Scanner Array รองรับการรบทุกมิติ และการโจมตีระยะไกล Type 52D มีระบบขีปนาวุธ 64 ท่อยิงแนวตั้ง VLS รองรับขีปนาวุธได้หลากหลายประเภท เช่น HQ-9B ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล YJ-18 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ CJ-10 ขีปนาวุธล่อนโจมตีภาคพื้นดิน เทียบเท่าโทมาฮอค YU-8 ASROC ตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำ มีปืนใหญ่ HPG 38 ขนาด 130 มิลลิเมตร มีปืนกล CIWS Type 730 หรือ Type 1130 ป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ Type 52D มีบทบาทในการคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน ป้องกันภัยทางอากาศ ต่อต้านเครื่องบินและขีปนาวุธ ปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำด้วยโซนาร์และตอร์ปิโด สนับสนุนการโจมตีภาคพื้นดิน อันดับที่ 3 Type 55 เรือพิฆาต Type 55 หรือ Renhai-Class เป็นเรือพิฆาตขนาดใหญ่ของกองทัพเรือจีน ถูกออกแบบมาให้เป็นเรืออเนกประสงค์ที่ใช้ในการต่อต้านอากาศยาน ต่อต้านเรือดำน้ำ โจมตีเรือรบ และสนับสนุนกองเรือ Type 55 ถูกผลิตโดยเจียหนานชิปยาร์ดและต้าเหลียนชิปบิลดิ้งอินสตรัคตี้คอมพานี ระวางน้ำขับ 12,000 ถึง 13,000 ตัน มีความยาว 180 เมตร ความกว้าง 20 เมตร ทำความเร็วสูงสุด 30 นอต พิสัยปฏิบัติการประมาณ 5,000 ไมล์ทะเล บรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 300 นาย มีเทคโนโลยีล่องหน Stealth Design เพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ มีระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ขั้นสูง รองรับขีปนาวุธหลากหลายชนิดเช่น HQ-9B ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล YJ-18 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบเทียบเท่าโทมาฮอค CJ-10 ขีปนาวุธล่อนโจมตีภาคพื้นดิน YJ-21 Hypersonic Missile ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินได้ มีปืนใหญ่ HPJ 38 ขนาด 130 มิลลิเมตร และปืนกล CIWS Type 1130 เพื่อป้องกันภัยคุกคามระยะใกล้ Type 55 มีภารกิจหลักคือการคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน ป้องกันภัยทางอากาศ ปฏิบัติการต่อต้านเรือดำน้ำ และล่าเรือดำน้ำของศัตรู รวมถึงสนับสนุนการปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดิน เรือพิฆาต Type 55 เป็นเรือพิฆาตที่ใหญ่ที่สุดของจีน และมีสมรรถนะเทียบเท่าเรือพิฆาตของสหรัฐ อันดับที่ 2 Zumwalt Class เรือพิฆาต Zumwalt Class เป็นเรือพิฆาตของกองทัพเรือสหรัฐ US Navy ที่ถูกออกแบบมาสำหรับการรบในยุคใหม่ มีเทคโนโลยีล่องหน Stealth ที่ก้าวหน้ากว่าเรือพิฆาตในรุ่นอื่น ติดตั้งอาวุธเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นปืนแม่เหล็กไฟฟ้า Railgun และอาวุธที่ใช้พลังงาน Direct Energy Weapon Zumwalt Class ถูกผลิตโดย Bath Iron Works General Dynamics ระวางขับน้ำ 15,995 ตัน มีความยาว 190 เมตร ทำความเร็วสูงสุด 30 นอต หรือประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 8,000 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 15,000 กิโลเมตร บรรทุกลูกเรือ 140-175 นาย มาพร้อมเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง Stealth Design ที่ลดสัญญาณเรดาร์ได้มากถึง 50 เท่า ใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพื่อรองรับอาวุธในอนาคต เช่น Railgun และเลเซอร์ ติดตั้งปืนใหญ่ 55 มิลลิเมตร ติดตั้ง Vertical Launch System ขีปนาวุธแนวตั้งที่รองรับขีปนาวุธได้หลายชนิด เช่น Tomahawk MS2 MS6 ESSM VL ASRROC ตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำ รวมถึงปืนกล MK46 ขนาด 30 มิลลิเมตร เพื่อป้องกันภัยคุกคามระยะใกล้ เรือพิฆาต Zumwalt Class เป็นหนึ่งในเรือรบที่ก้าวหน้าที่สุดที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบสมบูรณ์ และรองรับอาวุธแห่งอนาคต อันดับที่ 1 Arleigh Burke Class เรือพิฆาต Arleigh Burke หรือ DDG 51 Class เป็นเรือพิฆาตอเนกประสงค์ของกองทัพเรือสหรัฐ US Navy ที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านภัยคุกคามทั้งทางอากาศ บนผิวน้ำ และใต้น้ำ โดยใช้ระบบ Aegis Combat System ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธทางเรือที่ทันสมัยที่สุดในโลก Arleigh Burke ผลิตโดย Bath Iron Works General Dynamics Institute Shipbuilding ระวางขับน้ำ 8,300 ถึง 9,700 ตัน มีความยาว 155 ถึง 160 เมตร ทำความเร็วสูงสุด 30 นอต หรือประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 4,400 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 8,100 กิโลเมตร บรรทุกลูกเรือ 280-320 นาย เรือพิฆาตอารีเบิร์ก เป็นเรือพิฆาตร่องหน Stealth Destroyer ที่ถูกออกแบบมาให้ตัวเรือมีมุมลาดเอียง เพื่อลดสัญญาณเรดาร์ และใช้โครงสร้างที่แข็งแรง เพื่อรับมือกับแรงระเบิดใต้น้ำ มีระบบควบคุมการรบขั้นสูง ที่เชื่อมโยงเซ็นเซอร์และอาวุธทุกชนิดของเรือเข้าไว้ด้วยกัน มีเรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธพิสัยไกลที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าหมายพร้อมกัน มีระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้งที่สามารถบรรจุขีปนาวุธได้หลากหลายชนิด เช่น SM2 SM6 ESSM SM3 ใช้ยิงสกัดขีปนาวุธข้ามทวีป โทมาฮอคโจมตีเป้าหมายบนบกระยะไกล และฮาพลูที่ใช้ทำลายเรือรบของศัตรู อารีเบิร์กถูกใช้เพื่อป้องกันภัยทางอากาศ ป้องกันขีปนาวุธ และอากาศยานของศัตรู รวมไปถึงการต่อต้านเรือดำน้ำ และทำลายเรือดำน้ำ สนับสนุนการโจมตีภาคพื้นดิน และใช้คุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ 10 อันดับเรือพิฆาตที่ดีที่สุดที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ